จ้ะพี่น้องจ๋าต้มไอ้ปลานิลเฮาก็ได้เสร็จแล้วเนาะจ้ะเนาะ น่ากินบ่จ้ะพี่น้องจ๋าน่ากินบ่จ้า มากินนำแพรวาเด้อพี่น้องเด้อน่ากินบ่จ้าน่ากินบ่คะ ต้มกับข้าวแบบบ้านๆนี่จะต้มแบบบ้านๆต้มใส่บักขามซื่อจะต้มส้มนะพี่น้องจ๋า ต้มส้มปลานิลเนาะจ้ะเนาะ จ้าไปเบิ่งกันเลยจ้าบ่อะไรอย่าห่างไปเบิ่งตอนต้มกันเลยนะคะไปเบิ่งกันเลยจ้ายี่พี่น้องบ่สู่สุคนบ่ของสุบอนจ้ามื้อนี้แพรวา อ่าจะต้มปลานิลจ้ะพี่น้องจ๋ามาจ้ะ อันแพรวาตั้งหม้อเดือดเนาะจ้ะเนาะนี่ หม้อก็เดือดเรียบร้อยแล้วจ้ะมาค่ะ ผลปลาลงยิบลงที่ไหนตอนลูกมาแล้วขอยิบลงใส่เอง เอาปลานิลลงจ้ะ อันในหม้อนี่แพรวาใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ใส่เกลือ ลงไปแล้วจ้ะรสดีลงไปหน่อยนึงจ้ะ ยังบ่ทันได้ใส่ผงชูรสนะคะ แพรวาขอเอาอันปลานิลใส่ก่อนจ้ะ หม้อสิน้อยไปบ่ว่าเนาะพี่น้องเลยบ่น้อยดอกไปพอดีเลยไปเทถิ่มน้ำ นี่จ้ะพี่น้องจ้ะ อันไฟอัน แดดสิสะท้อนใส่แล้วจะเด้ออันแสงแดดออกมาทางหน้าต่างค่ะ มาทางหน้าต่าง แสงแดดจ้ะ จะถ่ายเพิ่นเดือดก่อนจ้ะเนาะจะมาเบิ่งกันเนาะจ้ะแป๊บนึงจ้าให้ถ่ายเพิ่นเดือดก่อนจ้ะ ไปหม้อน้อยเพราะว่าเปลี่ยนใหม่แล้วจ้ะพี่น้องจ้า เปลี่ยนหม้อแล้วจ้ะ ต้มปลานิลต้มแบบบ้านๆนะจ้ะเด้อพี่น้องเด้อบางคนเอาพริกมาลงมาตรงนั้นน่ะเอาพริกมาลงน่ะ เอาพริกไม่เขาก็สิขวดลง จับไปเด้อฝั่งนั้น เอามะเขือเทศลงสิลูกเดี๋ยวเอาพริกลงก่อนบักพริกแค่ว่าหั่นมาเด้อจ้ะเด้อพี่น้องเด้อบักพริกหั่นเอาจ้ะไปเอาไป พ่อใหญ่อันย่านพ่อใหญ่เผ็ดใส่เบิดหน่วยน่ะบ่เออแต่ตัวหั่นเอามามาใส่ มันสิเสียบตาได้แม่ใหญ่เอ้ยเอามาเอามะเขือเทศหยอดลง ต้มแบบบ้านๆนะจ้ะกับข้าวบ้านๆนะจ้ะมัน นำเสนอกับข้าวบ้านๆจ้า ต้มปลานิลนะคะ เปลี่ยนหม้อแล้วจ้ะบ่ทันได้อันนี้ดอก แดดส่องเนาะพี่น้องเนาะ แดดส่องทางหน้าต่างค่ะ เดือดเรื่อยๆอ่ะ แต่ว่าใส่เกลือก็รสดีลงไปหน่อยนึงจ้ะ แล้วจะใส่ผงชูรสลงด้วยนะจ๊ะเนาะ ใส่ผงชูรสลงนิดนึงจ้ะเพราะพ่อใหญ่อัน แล้วว่าย้ายจะเทกับข้าวใส่ผงชูรสข่อยหลายได้เลยสำหรับเด็กได้ใส่ทำนี่แหละพี่น้องจ๋าผงชูรสจ้ะ ผงนัวนะคะหรือว่าผงชูรสจ้า เดือดแล้วจ้ะ กำลังเดือดแล้ว เดี๋ยวพ่อออกก่อน เดือดดีๆจ้ะ จักหน่อยก็เอานะจ้ะเนาะแป๊บนึงจ้ะ โอ้ยมาแซงตัวน่ะแซงแต่พี่น้องจ้าเอาหอมลงจ้ะหน่อยนึงให้น้องฝนมาซิมจ้ะว่ารสชาติเป็นจังไดเดี๋ยวจ้ะเนาะ นะคะเดี๋ยวถามมาเบิ่งกันค่ะ ให้น้องฝนซิมจ้ะเอาน้องฝนซิม ปลามันสุกเลยพอมันสุกง่ายนะพี่น้องเนาะปลานะเอา อยากจะตัวพี่น้องแซ่บก็ว่าแซ่บบ่แซ่บก็ว่าบ่แซ่บ เป็นจังได
แซ่บเลยค่ะ
ไหนเบิ่ง แต่ว่าซิมก่อนโอ้ซิมเลยพี่น้องคันซิมสองเทื่อไปว่าแซ่บอยู่ อืมอืมแซ่บแล้วแซ่บแล้วพี่น้องจ๋า แซ่บแล้ว ก็เปรี้ยวแต่ไม่ไงคุยเนาะ พอต้มปลามันต้องเปรี้ยวๆ เอาหอมลงกับเป็นอาเสร็จสิ้นเนาะพี่น้องเนาะเอาหอมลงเด้อ เอาลงโดดกวาดลงโดดกวาดลงโดด
ไปเลยชิวอยู่
จ้าพี่น้องจ้าคลิปนี้ก็ไม่ยังได้จ้าพี่น้องจ้า คลิปขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจ้าเพื่อสิบ่พลาดการแจ้งเตือน คลิปแม่สาวดาวพากินพระบาทนะคะ คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้จ้าพี่น้องจ้าฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจ้าเพื่อสิบ่พลาดการแจ้งเตือน ผล เพื่อสิบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปแม่สาวดาวพากินพระบาทเนาะพี่น้องแถวเมืองคลิปพระบาทเขาบอกว่าจะได้รู้เรื่องกันนาจ้า อย่าเจ็บอย่าไข้เงินใส่ได้ได้จ้าพี่น้องจ้าขอบคุณ เอฟ ซี ใหม่ที่เขามาติดตามแพรวานะคะขอบคุณ เอฟ ซี เก่าที่แวะเวียนมา เบิ่งคลิปแพรวาน่ะกดไลค์แพรวาตลอดจะได้เข้ามาเดี่ยวกะ ถ่าแพรวาแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวแพรวากลับไปหาเบิดทุกคนนะจ้า แพรวาไปนี่บ่ได้ไปซื่อๆบ่ได้เบิ่งคลิปเดียวจ้ะเบิ่ง สามสี่ คลิปให้จังออกมานะคะคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้จ้าบ๊ายบาย จุ๊บๆนะคะ
บ๊ายบายค่ะ